สวัสดีครับ นี่เขามาถุงมาหน้าด้วยครับ เขาเขียวอุ้มส้มอยู่ก่อน
พี่น้องมื้อนี้พามาเล่นทงเนาะ
ไป
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ มาถุงมาหน้าด้วยครับ เขาเขียวอุ้มส้มอยู่ก่อน
พี่น้องมื้อนี้พามาเล่นทงเนาะ
ไป
อ่าเขาหน้าปางเพิ่น
ทีนี้เขาก็ไปเก็บดอกแค่ไปจักดอกเขาจะไปกินกับหยังก็จังว่ากันครับบัดนี้
พามาเก็บดอกแคว่าติเพิ่นยัง
แค่ปลาบ้านเขาน่ะนี่เขาเจ้าก็จิ้มคือกันล่ะเพราะท่านบ่เหลือจักดอกหรอก
โอ้ ป้าแสดงว่าคนบ่มาเก็บเด้ละเบิ่งเหี่ยวขับอยู่หมู่มันแห้งแล้วพุ่นน่ะ
คนกินบ่ไหว
โอ้บ่หลายบ่อนล้นหลายเนาะพ่อใหญ่
เขาต่อตัวดอกงามตัว
อืม เดี๋ยวพี่น้อง ดอกแค
ดอกไม้ เดี๋ยวเอิ้นดอกไม้ เอาเลย เขาสิต้มสิ บ่ต้มก็ได้เผาไฟก็ได้
โอ้พุ่น ลงไปทางใต้พุ่น
ใส่ก็มี
<laughs> ดอกงามบ่เด้เนาะ
เนี่ย ตลาดหลายแล้ว
คนเลยอิ่มบ่
ว้ายทุกมื้อนี้เขาเจ้าเขาในเมืองเขาเจ้าก็ได้ เก็บด้วยดอกแค่นี่
อยู่นำหมู่บ้านเพิ่นว่าบักหลายเพิ่นน่ะนำหมู่บ้านนำปั๊มน้ำมัน
อืม เอาละมั้งพ่อเอาส่ำนี้ล่ะ
นึกว่าดอกเนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับพี่น้อง
ดอกแค
คันเข้า อั่น ตลาดฮอดกรุงเทพแพงแท้เดะ
เอา เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอาเอาไปกินซื้อดอก บ่ได้เอาไปขายไป
เดี๋ยวสิ
เออนี่ก็คือเฮ็ดอิหยังกินกับพ่อใหญ่ลาบปลาตองว่าติ
ก้อยปลาตองครับมื้อนี้
ก้อยปลาตองจ้ะ ก้อยใส่มดแดงเนาะพ่อใหญ่
ก้อยใส่หมดแดงนั่นแหล้ว มื้อนี้ทั้งข้าวบ่ทันกินทั้งกินข้าวทั้งเบิ่งรถเกี่ยวนะครับมื้อนี้
<laughs> รถมาเกี่ยวข้าวจ้ะ มาตั้งแต่เพิ่นหว่านทีแรกเนาะพ่อใหญ่
อืม
มาเที่ยวสองได้เกี่ยวเลย
ได้ ได้เกี่ยวแล้วบาดนี้ เอามันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ก็ได้ว่าแต่ได้ลงว่าได้เกี่ยวได้หยังก็สิได้เงินได้ทองไว้ถ้าอยู่ถ้าใช้นะ เหนียวสิก้อยปลาตองปลาตองนี่ ต้นสายมันมานี่ คือ เอาเลี้ยงเขาเด้อครับ เอาเลี้ยงอยู่บ้านที่กันละบ้านสวนเขาคือกันนี่ละร้านขายกล้วยทอดเด้อพี่น้อง มีกล้วยทอดมีมันทอดเพิ่นก็ มีน้ำหวานน้ำยาแล้วครับ เครื่องหลวกเครื่องดื่มมีหมดเลยอยู่หั่นน่ะ บริการมันได้เลยครับ ของ อาหน่อยเฮา ของนัวหัวมวน แล้วเดี๋ยวก็เบิดของ ขายดีปานเทน้ำเททาเราก็ได้ เอาเรื่องเป็นใส่ใส่รอบพะนะครับแต่ว่าผมไม่ได้หาหรอกช่วงนี้ ผมก็เลยเอามาฝากพะนะว่าลาบปลาตองกินนี่เบิ่งเด้อพะนะว่า เลยได้ว่าสิมา ลาบมาก้อยนี่ล่ะพี่น้อง จึงถามมาอยู่มากินน้ำกันผู้ใดก็ได้
อันนี้ปลาปลาส่วนที่เราสิเอาไปต้มนะจ๊ะ
แม่นพี่น้องแม่น
<laughs> อืม
ตอนนี้น้ำก็ได้ที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิต้มก่อน
โอ้น้ำแหม
นี่
น้ำเดือดอย่างเต็มที่เลยพี่น้อง
ไฟในใจครับ
<laughs> มื้อนี้มากินข้าวทุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็กำลังฟัก
ทางนี้กำลังลาบก้อยซอยแซ่
<laughs>
โอ้
ร้อนเนาะพี่
ต้มกระเจ้ามาเกี่ยวของมันดีครับเด้อพี่น้องเอ้ย ภาคลังก็เกี่ยวไปไล่หนูอยู่
บ่ได้ไล่โดนละ
กินข้าวอิ่มกัน
แม่นพี่น้องสิได้เบิ่งอั่น เพิ่นเกี่ยวข้าวไล่หนู
ไหลดอกพี่คนนี้ขึ้นมาพี่อีกอยู่ <laughs> ว่าเจ้าของบ้านมันผู้ดีเจ้าของนาเพิ่นผู้ดี ว่าลาบปลาทูมันกินนี่นี่ว่ากินมาแล้วว่าสิกินน้ำบ่บ่ <laughs> ก็สวยบ่เนาะ กินก็อยู่บ่ได้แล้ว
มีหลายบ่พ่อใหญ่ เป็นไข่บ่เป็นไข่บ่
นี่แน่อยู่ บ่บ่บ่มีใคร
อือ
เอาเริ่มได้แล้ว
อืมพี่น้อง
เริ่มจะได้แล้ว โอ้ลมลมลม
โอ้ลมเย็นดีเนาะพ่อใหญ่
ลมหัวกด
อืมพุ่นเอาหางใหญ่พ่อใหญ่นั่น เอ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ นั่นหางใหญ่ โอ้พี่ตำตำพี่ก็มี
เอ้ยนี่ว่าไข่แมนน่ะนี่
โอ้ปื๊ด
ไข่ผัก
โอ
นี่จึงแม้น
พี่น้อง ไอ้อ้วนมาทางนี้หมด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  อืมขันบ่พอเถอะ หลายเลยพุ่นพุ่น
ว่าละ เอ้ยไข่ผักซื้อหรอก โอ้ยกัดกัด
อืม
โอ้ย
พุ่นสูงสูง
เอาบัดนี้เขาสิได้ปรุงกันเด้อครับพี่น้องบัดนี้
ใส่มดแดงมาแล้วพี่น้อง
ใส่หมดแดงมาแล้วโอ้แน่นอนเลยหมดแดงแถวนี้ แต่ก็บ่ห่างใหญ่ดอก แต่เขาก็ถือว่าได้ใส่ พอดีพองามละ ผักก็ได้ โอ้มันมานี่คือฮ้อนเดี๋ยววะ
<laughs>
โอ้ยเปรี้ยวหมดแดงหันก็เย็นครับเดี๋ยว
ลมอยู่หันเย็นเย็น
บ่
แม่นอยู่นี่บังมันบังอั่น ป่าไม้บังต้นไม้ <laughs> พู้นน่ะ
บ่แม่นใกล้ไฟ
ลมพุ่นเย็นโอ้ยเป็นตานอนดีคัก <laughs>
ใส่หม้อเนาะกันนะครับพี่น้อง ใส่ไป ใส่มันได้ส่วนนั่นละไหนก็ได้ ใส่หน่อยหลายก็บ่แซ่บใส่หลายหลายก็บ่แซ่บ เริ่มบ่ได้คือ ข้าวคั่วเด้อครับ ใส่ลาบจึงนัว
มดแดงกัด
แดงพวกมันแดง เอาพริกจังน้อยกัน บ่พริกสดเราก็ใส่ไปแล้ว ใส่พริกข้าวคั่วน้ำจังน้อย นี่สิบ่ใส่น้ำปลานะครับผมใส่แต่เกลือนะครับ อืมเดี๋ยวเวลาแล้วคน อืม ยังมาเนี่ยหยุดและบาด
เต็มอุ้มแล้ว
เต็มรถแล้วบาดนะ
รอรถรอรถมาเอา
อ๋อเพิ่นต้องเอารถมาถ่าย
เอารถหกล้อมาใส่ล่ะตอนมันเต็มอุ้มแล้วเกี่ยวไปอีกบ่ได้
อ๋อ
อุ้มนี่สองตันห้า
นี่นะ
แม่นคันได้สองอุ้มนี่สิได้ห้าตัน
สิได้อยุ่นละ นะส่งไงปะเนี่ย มันได้นะเฮ็ดมันก็อยากได้ละ
โอ้หอมพ่อใหญ่
เสียบเทียแล้วบ่า
แซ่บอีหลี ท้องร้อง
จักโมงแล้ว
หิวข้าวแล้ว
จักโมงแล้วสี่โมงไป
สี่โมงพอดีเวลากินข้าว้แล้วพี่น้อง
โอ
<laughs>
กินข้าวง่ายสี่โมง
โอ้
สิได้ไปไล่หนูอยู่ดอก
เอา ยิ้มเลยกันบ่เนี่ย
ซิมซิม
กินข้าวแล้วสิได้ไปไล่หนูเดะนี่
ออกกำลังกายดิ อืม เป็นไงพ่อใหญ่ โอ้ยแซ่บแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวสิหาพาข้าวสู่กินจ้ะพี่น้อง
พอดีเลย
โอ้แนวกินก็สุกแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้อง ต้มเป็นตัวกับหัว
โอ้ ยเป็นตาแซ่บคักเด้อพี่น้อง อ่ะจ้ะ
ส่วนนี้ ซ่อนใหญ่ซ่อนใหญ่
อืม
มีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเฮียของหน้าเพิ่นก็มาอยู่นำ
เพิ่นมาเกี่ยวข้าวพอดีพี่น้องช่วงนี้เพาะ
จ้ะ
ไม่
น้ำยาครับ
โอ้
<laughs> มาเด้อมากินข้าวนำกัน
กินข้าวนำกันเด้อครับ
<laughs>
เด้อพี่น้องเฮาสุผู้สุคนเด้อครับบัดนี้มื้อนี้เฮาก็กินข้าว
มาไอเดือน
ลาบปลาตอง
กินข้าว
มาเด้อแม่เดือนเด้อกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ มื้อนี้นะกินเฮาก็จังซี่ละกินแบบ บ้านๆพื้นเฮานี่ละ ครับมื้อนี้ก็มาทมกับหมาใหญ่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวพอดีเอาอยู่เฮือดเทือดอยู่
เออรถหกล้อมาเอาข้าวบ่
เต็มแล้วครับนี่เต็มแล้วเอาอุ้มหนึงส่วนคือกูนี่ ส่วนมาแล้วตัวซอยอ่ะ เอาก่อนกินข้าวกินน้ำเฮาก็ ใส่น้ำยาเข้าไปจักเปียกกันมาเด้อหล่าเอ้ยตื่นไปน้อง
แซ่บคักเลย
แซ่บครับพี่น้อง มะขามก็เก็บจากต้นนี่แหละพี่น้อง ที่มะขามเก็บไปให้กินสู่เบิ่ง
อันนี้ อันนี้ก้อย อันนี้ก้อยปลาตองจ้ะ
โอ้ขามตัวนี้ต้มเสียเสียบ
อันนี้ต้มจ้ะ
อืม
โอ้ มาเด้อน่ะยังเลย
สะใจ อืมครับ
น่ะยังเราบ่กินดอกละเราสิมักจะซอยจุแล้วน่ะยัง
ซอยจุให้เพิ่นแล้ว
เออมักแต่แท้เด้น่ะยังนี่โอ้ย คนทุกคนเด้อครับถึงผมสิบ่ได้เอ่ยชื่อผู้นั้นผู้นี้ก็เอิ้นหมดทุกผู้ทุกคนล่ะครับ พี่น้องบ้านเฮาก็ได้ ผมก็บ่ทันได้เที่ยงอยู่ปานใดอยู่ เป็นบุญเป็นศีลอยู่เล่นน้ำยาอยู่วังหนึ่งก็ได้เล่นน้ำกับคนหมดบ้านนั่นล่ะ
เพิ่งแล้วงานบุญมาหนึ่งเลยพี่น้องก็เลย
อืม
นี่แหละ
คนเหงาอยู่ <laughs>
อืมยังเหงาอยู่แต่ว่าก็
ไปหาปลาทันได้อยู่
เอ่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของหน้าหน้าปังเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
แม่น
ช่วงนี้กำลังข้าวกำลังพอเกี่ยวจ้ะ
แม่นนะ ของไอ้โยของพ่อกับลูก ว่าครับเพียงเขาอยู่บึมบึมอยู่เพียงอยู่วางเดือนหนึ่งนี่เป็นไงนี่
โอ้
โอ้ย
บ่มีหม้องสิไว้แล้วเงิน <laughs>
อย่าปล่อยปลาเขา
แซ่บๆพี่น้องอืมครับ
จ้ะ
อืม อืมอืม อืม
ปล่อยปลาเลี้ยงมันแล้วเลี้ยง
ครับ
กินของกันเด้อเลี้ยงเอ้ย
อืมจบครับ
มายัง อย่าปิดกันหลายดีครับกินข้าวอยู่บ้าน
แม่
โอ้ย ล้มกับมาวางไปใส่หมดแดงคือล้มขักแท้งนะ
อืมอยากให้มากินนำกัน
อืม
แซ่บ
เฮ็ด คู่มันตัวนั้นเนี่ยก้อย ปลาตองมาได้ไหม
ก้อยมดแดงนะ ข้าวอ่ะ คือออกแบบ เป็นคันไปเลยพี่น้อง
เออ บ่ได้กินโดนแล้วแม่นบ่
อืม
<laughs>
นี่ตอนละหมดแดง
ทุ่งนาเด้อพี่น้องมื้อนี้ จ้ะ กำลังเกี่ยวข้าว เดี๋ยวสิไปถ่ายตอนเกี่ยวข้าวให้เบิ่งนำจ้ะ
ได้พาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ดอกตอนเกี่ยวข้าวเนาะแม่เนาะไปไล่หนูเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ ไปหาเบิ่ง
อืม
มันจะมีอยู่พูดเนี่ยมันเงินเขาก็ต้องไปเลาะมึง
อยากพาพี่น้องเลาะเบิ่ง
แต่มันมีมัน ล็อกล็อกเขาสิหมดนี่แล่นหรอก
อืม
เขาเบิ่งว่า แต่มันบ่เข้าหู มันก็ต้องแล่น
อืม
แล่นออกมาเขาก็เอา ไล่เอาเลย
แล้วมัน สามมีหูก็เห็นอยู่บ่พ่อ
เห็นมันห่างกันแท่งละ
อืม
ป๊าด พ่อใหญ่ ซ้อนติน่ะ
อืม
<laughs>
ส่วนนี้
นี่ครับ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแนวนี้ นี่คือช่วงหน้าปังเนาะ เป็นเกี่ยวข้าวหน้าปังเนาะ
พระเจ้าเริ่มแล้วครับ ของน้าปังนี่บ่คือของน้าปีนะครับ เพิ่นความเพิ่นได้เกี่ยวก่อนดิ เขาน้าปีนี่เพิ่นถากันอยู่
อืม
เพิ่นสิเพิ่นสิเกี่ยวสม่ำเสมอความกันไปเลยวัน <laughs> แต่ว่าน้าปัง เฮ็ดรุ่นกับเจ้าเดือนหนึงก็ สิเกี่ยวรุ่นกับเจ้าเดือนหนึงล่ะ
อ๋อ
ตามอายุจ้ะ
ตามอายุเขาเลย
ตามอายุข้าว
ว่าเขาน้าปังบ่ถาผู้ใด
นาปีนี่แม่นผู้สิหว่านตั้งแต่สงกรานต์แล้วก็ได้ไปเกี่ยวพฤศจิกาพร้อมกันเบิดเลย
ใครอยู่ทางเนี่ย ทางนี้เพิ่นบ่อึดน้ำใช้พี่น้อง
อืม
ใช่บ่พ่อเพิ่นเลยเฮ็ดได้
จ้ะ
น้ำก็มาจากหนองหมดแล้วครับแต่ว่าเขาเจ้าให้เขาสูบเอาเองดิ เจ้าบ่ให้เจียง เมื่อกี้เขาเจ้าเอาเจียงหลวงมาดิ
อืม
ไปว่าน้ำหมด
โอ้แซ่บคักพี่น้อง จะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ
<laughs> ถ้าเนื้อนี่บ่สู้
ผมกิน
<laughs> ลาบปลานี่สู้ตายเลย <laughs>
นะครับ อืม
เพราะว่าฮ้อนฮ้อน
ปลาตองเพิ่นสิบ่มีกลิ่น คือจั่งหมู่เด้อพี่น้อง
จ้ะ
ใส่บักขามแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิหอมไปเลย
ลองเห็น เห็นจังได้กินกับ กับบ่สู่ลาบหรอก ลาบไปสม หมดเพิ่นเท่านั้น เพื่อเขา
อ๋อ นี่เขาเจ้าต้องรออีกแม่นบ่นี่
แม่น ให้เต็มรถพู้นแหล้ว ถ้าเต็ม ถ้าเต็มรถคันนี้ประมาณเจ็ดตัน
เหนือ
แม่น
เก้าเด้อ
แม่นบ่ เจ็ดแปดตัน รึเก้าตัน
เผาแล้วพี่
รถรุ่นนี้ว่าต่ำกว่าแปดถึงเก้า
เออ เก้าตัน
รถเอา รถเอาหน่อยจังงั้นแปด
อืม
เอารถมันนี่แต่บักเก่า กับของวัน
อืมพี่น้อง อันนี้สดๆนี่เพิ่นสิบ่ขม
<laughs> ดอกลักดอกลักหลงมาละ
นะ บ่ขมอีหลี
นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นดอกไม้ป่านั่นนะ
พี่น้อง
อืม
อืม ถ้าเราถ้าเราเก็บเข้าบ้านก็ขมเป็นเด้อ
เออ
อันนี้เราเก็บใหม่ๆเลยพี่น้อง
จ้ะ
เป็นต้นรัก
<laughs> ส่วนนี้
ช้อนน้อยบ่จุใจแม่นบ่พ่อใหญ่
โอ้ มันได้สดดู ส่วนใหญ่นี่สดทีเดียวเขาก็อิ่มก็เต็มปากเลยส่วนน้อยนี่โอ้ตักเทื่อสามสี่เทื่อก็บ่ทันพอกินอยู่ มันจังสดได้แซ่บได้นัว เนี่ยครับน้อยกิน อยู่ตรงอยู่ท่าเฮานะครับมันก็ได้ โอ้ลูกหลานเรียกว่าพี่น้องเพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสิโอ้ ยกดีใจนำเพิ่นครับ เฮาก็มา ถึงน้อยสิไปไล่หนูนำเพิ่นอยู่นี่มันจะไล่ได้บ่ล่ะคือแดดร้อนคักแต่ว่า
มา
มับหมาลงสิคนก็ได้
ออกพู้นเย็นอยู่พ่อใหญ่ พู้นน่ะลมอยู่
เจ้าบักเจ้าก็ลงสั่งนั้นขึ้นอยู่ ฮ้อนหลาย เนี่ยครับน้องยืนน้องกินเฮาเฮ็ดแบบพื้นบ้านละ แต่ผมบ่มักปานใดเดิเพราะผมตอนนี่คันคันได้ต้มปลาจังซี่ผมมักสดน้ำเด้ สิแซ่บผิดกัน
แซ่บๆพี่น้อง มากินข้าวป่านี่ถึงว่าเนาะเขาเจ้าว่า ไปกินข้าวป่าซะ
นี่แหละครับ
อืม
ทั้งเทียก็ได้อ้อมหนู ทั้งเทียก็ได้ปลา ทั้งเทียก็ได้ปลาไหลไปจังซั่นแหละครับ มื้อนี้กำลังแพร่อีกยามๆอยู่ปลาก็ได้ น้ำคลองน้ำหยังนี่ล่ะ วันหน้านะปึงหน้าปีนี่จากหม้องหันหม้องนี้โดดมาหากันนี่ไหลเขาดิ
นี่นะพ่อ
แม่นไหลไปเบิดน้ำมัน เฮาก็จังมาใส่เบ็ดบาดนี้ฝนลง คักเป็นหยังแล้ว เอาครับวันนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว สิไปในท้องใดก็จังเว้าจังว่ากันอีกคือหนึ่งเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอคำ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนล่ะครับผู้เจ้าคนใดก็แจ้แล้วว่าเขาเจ้าดูแลกันทุกผู้ทุกคน ผมก็เว้าตามความผมเว้าได้แล้วให้ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะครับที่พ่อผมให้ได้ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนหรือว่าหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าธุรกิจก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ